นี่มีพริก มีหมูชุบแป้ง ทอดกรอบ แล้วก็ใบกะเพรา นี่มาเตรียมทำผัดกะเพรากัน โมเดลปลาขนม <coughs> แล้วก็รอเคี่ยวให้ เข้ากัน มีซอส มีคนอร์ มีน้ำปลา คนให้เข้ากันนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เอา หมูที่ชุบแป้งไว้นะคะ เตรียมมาใส่ นี่กัน คนๆเอาแล้วก็ใส่หมูที่ทอดชุบแป้งไว้นะ แล้วก็คนๆใส่พริกด้วย ใส่ใบกะเพราตามด้วยใบกะเพรา นี่แล้วก็คนๆ นี่อร่อยมากเลย กะเพราเสร็จแล้วผัดกะเพราค่ะผัดกะเพราสูตรบ้านสวนเสร็จแล้วจ้า
เตรียมจะวิ่งตามเลยอ่ะ
อร่อยน่าดูอร่อยมากๆมื้อเย็นที่บ้านสวนวันนี้มีหนึ่งอย่าง น้ำจิ้มด้วย